สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง กำลังทำอะไรสิ กวนไส้คัสตาร์ดไข่เค็มจ้า เป็นการทำขนมไหว้พระจันทร์ครั้งแรก รอดูนะว่าจะออกมาหมูหรือมาจ่า ทำไมไม่ทำคลิปสอนทำอาหาร สารภาพตามตรงเป็นคนขี้เกียจชั่งตวงวัดจ้า <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี สีมาดาฉัน กวนไปเรื่อยๆได้จ้ะ กวนจนกว่ามันจะข้น ใช้ไฟอ่อนจ้า ส่วนผสมมีอะไรมั่ง ไข่ไก่สามฟอง ไข่เค็มนะจ๊ะ อะไรอีก น้ำตาล นมข้นจืด นมข้นหวาน วันนี้ไม่มีแป้งคัสเตอร์ไม่มีผงคัสตาร์ดก็เลยใส่แป้งข้าวโพดแทน แล้วก็ กลิ่นวานิลา แล้วก็ใส่เชดดาร์ชีสนะจ๊ะ เพราะว่าไข่เค็มเนี่ยมันยังไม่เค็มมากเท่าไหร่ ก็เลย กวนไปเรื่อยๆพี่น้อง กวนจนกว่ามันจะเหนียวเหนืดเซตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่ง และตอนนี้ความเหนียวก็ได้ที่เติมเลยลงไปจ้า โอ้ย ไม่มีคนช่วย ขอคนกันเด้อพี่น้องเด้อสักครู่สักครู่ เห็นไหมหลังจากเราเติมเนยลงไปแล้วก็จะมีความเงานะจ๊ะ เราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน หรือจนกว่ามันจะเซ็ตตัวนะจ๊ะ แล้วถึงมาปั้น เสร็จแล้ว เจอกันขั้นตอน ขึ้นรูป
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะ ใส่คัสตาร์ดเข้าแช่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้มันก็เซ็ตตัวได้ที่ เราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ ซึ่งชั่งน้ำหนักแล้ว มันได้ สี่ร้อยหกสิบ กรัม สิบ กรัม เฮาสิใส่ใส่เท่าใดใส่ใส่สัก ยี่สิบห้า กรัมเนาะ สี่ร้อยหกสิบ หาร ยี่สิบห้า ตั้งเครื่องคิดเลขนะจ๊ะ เพราะว่า หารเลขบ่ถือหาร ยี่สิบห้า จะได้ทั้งหมด สิบแปด ก้อน ก็มาจัดการเลยจ้า นี่นะคะ ก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ ถ้าก็สิปั่นไปเรื่อยๆจ้ะ ปั่นไปจนกว่าสิเบิดเนาะ เฮ็ดเล่นพี่น้องแก้เซ็ง สำหรับช่วงกักตัวโควิดเนาะ อันล็อกดาวน์โควิดแก้เซ็งหยัง ไม่มีอะไรจะทำก็ทำไปเรื่อยเปื่อย ไปนะจ๊ะ ทำให้หมดเลย พอหมดแล้วไปแช่ช่องธรรมดาด้วยจ้ะ เอาไว้มื้ออื่นค่อยขึ้นโตไอ้ แป้งนอกกัน เดี๋ยวจะจัดให้ดูในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว